สถานการณ์การสู้รบในเมียนมานะครับก็ค่อนข้างดุเดือดเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยเมื่อวานนี้เนี่ยนอกจากจะได้ยินเสียงเครื่องบินรบของเมียนมาที่ปฏิบัติภารกิจแล้วเนี่ยก็ยังปรากฏลูกระเบิด อาร์ พี จี เนี่ยตกเข้ามายังฝั่งไทยด้วยนะครับทำให้บ้านเรือนเนี่ยได้รับความเสียหาย ในส่วนของทางการไทยเนี่ยก็ปรากฏภาพการเสริมกำลังตามแนวชายแดนบางส่วนนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยก็ยังไม่ปรากฏว่ามีการล้ำแดนของกองกำลังทั้งฝ่ายเมียนมาแล้วก็ฝ่ายของชนกลุ่มน้อยกะเหรี่ยงเข้ามาในฝั่งไทยนะครับ คราวนี้มีคำถามว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะทำอย่างไรในสถานการณ์นี้นะครับ taf จึงขอตอบคำถามแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังดังนี้ครับ อย่างแรกคือต้องเข้าใจก่อนว่าการสู้รบระหว่างกองทัพเมียนมาแล้วก็ชนกลุ่มน้อยนั้นเนี่ยมันฟังดูอาจจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่ามันก็ถือเป็นเรื่องปกติที่มักจะเกิดขึ้นในฤดูแล้งหรือฤดูหนาวซึ่งไม่มีฝนแล้วก็สภาพอากาศปลอดโปร่งนะครับ กองทัพเมียนมาเนี่ยจึงมักจะเลือกช่วงเวลานี้นะครับในการทำการรบกับชนกลุ่มน้อยเหมือนเป็นเหตุการณ์ประจำปีนะครับก็เกิดขึ้นเป็นเวลานานหลายปีแล้วแต่ในบางช่วงเนี่ยก็อาจจะมีต่อข้อตกลงหยุดยิงนะครับระหว่างรัฐบาลเมียนมาแล้วก็ชนกลุ่มน้อยนะครับแล้วก็การสู้รบเนี่ยบางปีก็อาจจะเกิดขึ้นน้อยหรือว่าว่างเว้นไปนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ปกติที่แทบจะเกิดขึ้นทุกปีของเมียนมาครับ ประการต่อมานะครับประเทศไทยเนี่ยมีหน้าที่ตามหลักการระหว่างประเทศที่จะต้องดูแลประชาชนที่อพยพลี้ภัยเข้ามายังฝั่งไทยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์สู้รบเนี่ยประชาชนแล้วก็ชนกลุ่มน้อยก็จะอพยพเข้ามายังฝั่งไทยเป็นประจำนะครับเพื่อรอให้เหตุการณ์สงบก่อนจะกลับเข้าไปแล้วก็ทางการไทยเนี่ยก็จะทราบเรื่องนี้ดีนะครับก็จะมีการจัดเจ้าหน้าที่ดูแลผู้อพยพหนีภัยสงครามเข้าเป็นประจำอยู่แล้ว แม้ว่านี่จะเป็นภาระของประเทศไทยนะครับทั้งด้านงบประมาณกำลังคนนะครับแต่ว่าก็ถือเป็นหน้าที่ที่ปฏิเสธไม่ได้ตามหลักมนุษยชนนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับก็คือว่าในกรณีที่มีกระสุนตกเข้ามาเนี่ยหรือมีการบินล้ำแดนเนี่ยทางการไทยเนี่ยก็สามารถเลือกที่จะมีการมีตัวเลือกในการตอบโต้ได้หลากหลายนะครับซึ่งก็สามารถพิจารณาได้ตามความหนักเบาของสถานการณ์นะครับเช่นการประท้วงหรือว่าการขอความร่วมมือผ่านกลไกคณะกรรมการชายแดนไทยเมียนมานะครับการประท้วงหรือว่าหารือกับทูตเมียนมาประจำประเทศไทยหรือว่าถ้าจะพิจารณาใช้กำลังนะครับก็อาจจะใช้กำลังยิงเตือนหรือว่ายิงตอบโต้กลับไปในปริมาณที่เหมาะสมนะครับก็นี้แล้วแต่สถานการณ์ ในส่วนของการบินเนี่ยจริงๆเนี่ยพื้นที่การปฏิบัติการของเครื่องบินรบของเมียนมาเนี่ยในครั้งนี้นะครับแม้ว่าจะยังอยู่ในเขตของเมียนมาในประเทศเมียนมาเนี่ยแต่ก็ถือว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยอยู่ในเขตในหรือว่า Midnight Zone ซึ่งก็นับจากชายแดนไทยออกไปห้าสิบไมล์ทะเลนะครับ อากาศยานที่ไม่ปรากฏฝ่ายเนี่ยก็ต้องมีการดำเนินการสกัดกั้นอย่างเหมาะสมนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยถ้าระบุฝ่ายได้นะครับเช่นในกรณีนี้ก็คือทราบว่าเป็นเครื่องบินรบของเมียนมาแล้วก็พิจารณาแล้วเนี่ยเส้นทางการบินเนี่ยยังไม่ได้เข้าน่านฟ้าของไทยก็อาจจะพิจารณาตามความเหมาะสมนะครับทั้งนี้แค่อาจจะติดตามหรือวิทยุแจ้งเตือนนะครับหรืออาจจะส่งอากาศยานของไทยเนี่ยขึ้นไปบินประกบตามแนวชายแดนไทยเพื่อแสดงกำลังก็เป็นได้เช่นกันครับ แต่สิ่งที่ไทยเนี่ยทำไม่ได้นะครับคือการให้ความช่วยเหลือใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นให้ความช่วยเหลือรัฐบาลเมียนมาครับหรือว่าให้ความช่วยเหลือชนกลุ่มน้อยเนื่องจากทั้งหมดเนี่ยก็ถือเป็นกิจการภายในของเมียนมานะครับไทยไม่สามารถจะดำเนินการโดยพลการได้นะครับเพราะจะเป็นการละเมิดอธิปไตยของเมียนมา ยกเว้นแต่ว่าจะมีกลไกระหว่างประเทศอื่นนะครับ เช่นกลไกของประชาคมอาเซียนนะครับ ซึ่งใช้ในการพูดคุยหารือ แต่ในปัจจุบันเนี่ยประชาคมอาเซียนเนี่ยก็ไม่ได้เชิญรัฐบาลเมียนมาเข้าร่วมหารือนะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากการก่อรัฐประหารของกองทัพเมียนมา อีกกลไกหนึ่งนะครับก็คือกลไกของสหประชาชาตินะครับ ซึ่งถ้าสหประชาชาตินะครับตัดสินใจในการที่จะแทรกแซงหรือว่าเปิดภารกิจ Peace Building นะครับ ซึ่งก็ต้องใช้กำลังทหารเนี่ย ไทยก็อาจจะพิจารณาส่งกำลังเข้าร่วมกับสหประชาชาตินะครับ หรือให้สหประชาชาติเนี่ยใช้สถานที่หรือว่าฐานทัพในประเทศไทยเป็นที่ตั้ง แล้วก็เป็นฐานในการส่งกำลังบำรุงของกองกำลังสหประชาชาติที่จะเข้ามาใช้ในการสร้างสันติภาพหรือว่ารักษาสันติภาพก็ได้ แต่อย่างที่กล่าวไปนะครับก็คือว่าแม้จะดูในเหตุการณ์จะน่าตกใจแล้วก็รุนแรงเนี่ยแต่ก็ต้องบอกด้วยความน่าเสียใจนะครับว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแทบทุกปี แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่เคยมีสัญญาณใดๆนะครับจากสหประชาชาติว่าจะออกมติใดๆ ในเรื่องการสู้รบกับชนกลุ่มน้อยที่นำไปสู่การจัดตั้งภารกิจ Peace Building หรือว่า Peacekeeping แต่อย่างใดนะครับ ซึ่ง taf เนี่ยมองว่าถึงแม้สถานการณ์จะเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยก็ยังยากมากที่จะไปถึงจุดที่สหประชาชาติจะดำเนินการใดๆนะครับ ตรงนี้ถ้ารัฐบาลไทยเนี่ยอยากจะหาจุดในการแสดงบทบาทในเหตุการณ์นี้นะครับก็อาจจะทำได้ทั้งการแถลงการเรียกร้อง หรือว่านำเรื่องเข้าหารือกับกลไกระหว่างประเทศต่างๆนะครับที่กล่าวไป แต่ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องพิจารณาตามสถานการณ์แล้วก็ปัจจัยเฉพาะตัวต่างๆนะครับโดยเฉพาะปัจจัยที่ไทยเนี่ยเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ติดกับเมียนมานะครับแล้วก็จะได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับไม่ว่าสถานการณ์จะเกิดขึ้นในแนวทางใดนะครับซึ่งก็ต้องดูว่ารัฐบาลไทยเนี่ยจะมีนโยบายในด้านนี้อย่างไรนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจะไม่นำไปสู่การส่งกำลังหรือการสนับสนุนทางทหารใดๆอย่างแน่นอนนะครับตามเหตุผลที่ได้กล่าวไป ดังนั้นเนี่ยจากเหตุผลทั้งหมดเนี่ย taf ก็คาดว่าก็คงจะมีเฉพาะการเสริมกำลังตามแนวชายแดนนะครับเพื่อรักษาความมั่นคงแล้วก็รองรับผู้อพยพรวมถึงคอยป้องกันไม่ให้มีการล้ำแดนเท่านั้นนะครับ โดยในพื้นที่แม่สอดเนี่ยก็จะอยู่ในความรับผิดชอบของกองกำลังนเรศวรของกองทัพบกนะครับแล้วก็จะมีอาสารักษาดินแดนของกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยมีกำลังทหารพรานแล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับเป็นกำลังด่านหน้าสุดซึ่งคอยดูแลอยู่ การบริการทางทหารใดๆต่อกำลังทั้งกองทัพเมียนมาหรือว่าชนกลุ่มน้อยเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ